สวัสดีครับ พบกับ aksononlearn กับคุณครูโอ๊ตในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 นะครับ นักเรียนที่ยังไม่ได้เตรียมหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาป .5 ของอักษรมา นักเรียนไปเตรียมมาเลยนะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องกาพย์ยานี 11 กันในวันนี้ เราไปดูเนื้อหากันเลยครับ เนื้อหากาพย์ยานี 11 จะอยู่หน่วยที่ 5 นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่า พี่นักเรียนคนนี้เนี่ย กำลังอ่านข้อความอะไรในหนังสือของเขาอยู่ เดี๋ยวคุณครูโอ๊ตจะ ซูมให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนลองอ่านพร้อมครูสิครับ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา นักเรียนคุ้นๆไหมครับ อันนี้เรียกว่าบทอาขยานนะครับของระดับชั้นป .5 ของเรานั่นเอง แต่ก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะไปท่องอาขยานกันเนี่ยเรามาทำความรู้จักกาพย์ยานี 11 กันก่อนดีกว่าครับ นักเรียนเห็นเรือไหมครับ นักเรียนเห็นเรือใช่ไหมครับลูก บนเรือเนี่ย มีข้อความอะไรบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์ปรากฏอยู่ นักเรียนจะช่วยครูเติมได้ไหมครับให้เป็นข้อความที่สมบูรณ์ เดี๋ยวครูจะอ่านข้อความให้ฟังนะครับ ตาอิน กับตานา กระโดดจุดจุดจุด แทบล้มคว่ำ ยื้อแย่งหน้าแดงจุดจุดจุด ต่างจะเอาครึ่งท่อนหัว ตานา ตะโกนฆ่า เป็นคนจุดจุดจุดมาได้จุดจุดจุด ตาอินตะเบงจุดจุดจุด ข้าต่างหากที่ทอดแห นักเรียนรู้สึกไม่สบายใจเลยใช่ไหมครับจุดจุดจุดมันจะต้องเติมอะไรลงไป ทำไมข้อความถึงไม่ไพเราะ ถูกต้องแล้วครับนักเรียนจะต้องนำปลาทั้ง5ตัว ไปใส่ในข้อความให้สมบูรณ์ครับ แล้วจุดจุดๆนั้นจะหายไปเป็นกาพย์ยานี 11 ที่ไพเราะนะครับ นักเรียนลองเติมพร้อมครูได้ไหมครับ ข้อแรก ตาอินกับตานา กระโดด ขวาถูกไหมครับ นักเรียนก็เติมลงไปเลยนะครับ คำว่าขวา ยื้อแย่งหน้าแดง ดำนะครับ ต่างจะเอาครึ่งท่อนหัว ตานาตะโกนข้า เป็นคนพา มาได้ตัว ตาอินตะเบงรัวข้าต่างหากที่ทอดแห ก็จะได้เป็นกาพย์ยานี 11 ที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะครับ ตาอิน กับตานา กระโดดคว้าแทบหล้มคว่ำ ยื้อแย่งหน้าแดงดำต่างจะเอาครึ่งท่อนหัว ตานา ตะโกนข้าเป็นคนพามาได้ตัว ตาอินตะเบงรัวข้าต่างหากที่ทอดแห ที่มาของบทประพันธ์นี้นะครับมาจากเรื่องตาอินตานาของนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในหนังสือดี100เรื่องที่เยาวชนเนี่ยควรอ่านนะครับ เป็นไงครับ นักเรียนพอเห็นไหมครับว่ากาพย์ยานี 11เนี่ยต้องมีลักษณะอย่างไร เรามาดูจากเรือสำเภานี้ก่อนก็ได้นะครับ ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่อง คำอวยพรถูกไหมครับ คาบถัดจากไป เราเรียนเรื่องคำขวัญนักเรียนจะจำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำไม่ได้ ไปย้อนดูนะครับ เรื่องคำขวัญคุณครูสอนว่ายังไงครับ ต้องมีคำคล้องจองใช่ไหมครับนักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องคำคล้องจองมาใช้กับกาพย์ยานี 11 ได้เลยครับ เราลองหาคำคล้องจองให้ครูดูซิครับว่ากาพย์ยานี 11 บทนี้เนี่ย คำไหนคล้องจองกับคำไหนบ้าง มาดูที่วรรคแรกกันครับตาอินกับตานา ลงท้ายด้วยคำว่านาใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีก่อน นักเรียนจะได้ไม่สับสน ใช้สีเขียว ตาอินกับตานา มองเห็นไหมครับ ตาอินกับตานา กระโดดคว้า นาไปสัมผัสกับคำไหนครับ คำว่าคว้าถูกต้องไหมครับ นี่แหละครับ เราเรียกว่า คำคล้องจอง ต่อไปเราไปเข้าเนื้อหากันเลยครับ การแต่งกาพย์ยานี 11 เรามาดูกันครับว่า พี่เสื้อส้มเนี่ยจะให้เราท่องอะไรอีก นะครับมีข้อมูลมาให้เราเยอะแยะมากมายตลอดเวลานะครับพี่เสื้อส้มเป็นคนขยันใช่ไหมครับ นักเรียนจะต้องเอาแบบอย่างนะครับเรามาดูกันครับว่าวันนี้พี่เสื้อส้มจะให้เราท่องกาพย์ยานี 11 อะไรบ้างนะครับ บทที่ 1 ฝึกเขียนกาพย์ยานีกฎเกณฑ์มีพึงจดจำ1 บาท 11 คำวรรคหน้านำ5 คำเรียง บทที่ 1 อีกครั้งนะครับ ฝึกเขียนกาพย์ยานีกฎเกณฑ์มีพึงจดจำ1 บาท 11 คำวรรคหน้านำ5 คำเรียง ต่อไปเรามาดูบทที่ 2 กันนะครับ วรรคหลังมี6 คำท้ายลำนำไม่ถือเสียง สัมผัสไม่หลีกเลี่ยงสำเนียงเพราะสนอเอ่ย บทที่ 2 อีกครั้งนะครับ วรรคหลังมี6 คำท้ายลำนำไม่ถือเสียง สัมผัสไม่หลีกเลี่ยง สำเนียงเพราะสนอเอ่ย พี่เสื้อส้มกำลังสอนเราเรื่องอะไรครับ การฝึกเขียนกาพย์ยานี 11 นั่นเอง มีหลักเกณฑ์อะไรบ้างเราไปดูกันครับ กาพย์ยานี 11 เป็นกาพย์ชนิดหนึ่ง 1 บาทมี 11 คำ มีลักษณะบังคับหรือโครงสร้างของฉันทลักษณ์ ฟังอีกครั้งนะครับกาพย์ยานี 11 เป็นกาพย์ชนิดหนึ่ง 1 บาทมี 11 คำ มีลักษณะบังคับหรือโครงสร้างของฉันทลักษณ์ นักเรียนเห็นคำนี้ไหมครับ คำว่าบาท คำว่าบาท นักเรียนทราบไหมครับว่า1 บทของกาพย์ยานี 11 มีกี่บาทครับ ถ้ายังไม่ทราบเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยครับ ครูให้แผนผังมานะครับ นักเรียนจะเห็นว่าอันนี้คือแผนผังของกาพย์ยานี 11 จำนวนกี่บทลูก ตอบดังๆ 2 บทถูกต้องไหมครับ เพราะนี่เลยบทที่ 1 บทที่ 2 นะครับ เอ๊แล้วบาทคือส่วนไหน วรรคคือส่วนไหน เรามาดูกันครับ กาพย์ยานี 11 1 บท จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 วรรค อันนี้คือวรรคที่ 1 ครับ นี่คือวรรคที่ 2 ครับ วรรคที่ 3 และวรรคที่ 4 ครับ เพราะฉะนั้น กาพย์ยานี 11 1 บทจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 วรรค เอ๊แล้วบาทคืออะไรนะครับนักเรียนสงสัยกันไหมครับว่าแล้วบาทจะนับอย่างไร มาดูกันเลยครับ 1 บาทของกาพย์ยานี 11 จะประกอบไปด้วย 2 วรรคครับ ที่พี่ไฮไลท์สีเขียวเป็นแนวยาวเอาไว้ นี่คือ1บาทครับ และอีก1เส้น2วรรคสุดท้ายก็เป็นอีก1บาทครับ เพราะฉะนั้น กาพย์ยานี 11 1บทจะเท่ากับ กี่บาทครับ2บาทถูกต้องไหมครับ เมื่อนักเรียนทราบแล้วเราไปดูเนื้อหาถัดไปกันเลยครับ คณะ นะครับคณะคืออะไรนะครับคณะก็คือจำนวนคำที่กำหนดไว้ในการแต่งร้อยกรอง โดยแบ่งเป็นบท บาทและวรรคเมื่อสักครู่นี้นักเรียนเรียนไปแล้วใช่ไหมครับบาทวรรคบท เรามาดูกันดีกว่าครับว่า จะตรงกับที่ครูสอนไปเมื่อกี้ไหม ข้อที่ 1 1 บาท ของกาพย์ยานี 11 มีกี่วรรคครับ2วรรคใช่ไหมลูก เก่งมาก1บาทมี2วรรคถูกต้องไหมครับถูกต้องเลยต่อไปเรามาดูจำนวนคำกันดีกว่าครับว่า ในแต่ละวรรคเนี่ยจะมีกี่คำ วรรคหน้ามี5คำ วรรคหลังมี6คำ รวมกันเป็น11คำ แปลว่า1บาทจะมีทั้งหมด11คำถูกต้องไหมครับ โดยแบ่งเป็นวรรคหน้า5วรรคหลัง6วรรคหน้า5วรรคหลัง6อีกครั้งนะครับ1บาทจะมี11คำ แบ่งเป็นวรรคหน้า5วรรคหลัง6ต่อไปหัวข้อที่2ครับ1บทมี2บาท บาทละ2วรรครวมเป็นทั้งหมด4วรรค อย่างที่เราทำให้ดูแล้วในแผนผังกาพย์ยานี 11 เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ1บท มี2บาท บาทละ2วรรครวมเป็นทั้งหมด4วรรค ต่อไปเรามาดูเรื่องสัมผัสกันดีกว่าครับ สัมผัส คืออะไรนะครับสัมผัสก็คือ ฉันทลักษณ์ ของกาพย์ยานี 11 การส่งสัมผัสไปหาวรรคถัดไปนั่นเอง เราเรียกว่า สัมผัสระหว่างวรรค สัมผัสระหว่างบท สัมผัสใน หรือสัมผัสนอกนั่นเองนะครับ ในแต่ละสัมผัสเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรเรามาดูกันครับ ข้อที่ 1 คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 สัมผัสกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 2เรียนฟังดีๆนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 สัมผัสกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 เดี๋ยวครูจะขึ้นแผนภาพให้ดูถัดไปนะครับ หัวข้อที่ 2 คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ และข้อ 3 คำสุดท้ายของแต่ละบท จะสัมผัสกับคำสุดท้าย ของวรรคที่ 2 ของบทถัดไป เรามาดูแผนภาพกันดีกว่าครับ เดี๋ยวครูจะอ่านสัมผัสให้ฟังอีกครั้งนะครับให้นักเรียนดูแผนภาพตามครู บทที่ 1 คำสุดท้ายของวรรคที่ 1นะครับ คำสุดท้ายครูจะทำสีเหลืองไว้นะครับคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 สัมผัสคำที่ 3 ของวรรคที่ 2นักเรียนดูตามครูช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องฉันทลักษณ์นักเรียนจะต้องแม่นนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 สัมผัสคำที่ 3 ของวรรคที่ 2และครูก็จะเปลี่ยนสีนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ใช้สีแดงนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3นักเรียนดูสีแยกตามนะครับแยกตามสีนะครับ และมีสัมผัสระหว่างบท คือ คำสุดท้ายของแต่ละบทนี่จบ1บทแค่นี้นะครับจบ1บทแค่ตรงนี้นะ จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2ในบทถัดไปก็คือคำนี้ นักเรียนจำ3สีนี้ให้คล่องนะครับ 1. คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 สัมผัสคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 สัมผัสคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 และสัมผัสระหว่างบทคือคำสุดท้ายของแต่ละบท สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 คือสีฟ้านั่นเอง นักเรียนจำให้แม่นนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกาพย์ยานี 11 กันนะครับ นักเรียนอ่านพร้อมครูก็ได้นะครับ 11 บอกความใน 1 บาทไซส์ของพยางค์ วรรคหน้าอย่าเลือนราง จำนวน 5 พาจดจำ นักเรียนอ่านได้ไหมครับ จะสังเกตว่าเวลาครูอ่านครูจะมีการวรรคคำ เดี๋ยวครูจะเขียนให้นักเรียนดูนะครับ เวลาอ่านเพื่อให้ได้จังหวะที่ถูกต้องเหมาะสมเราจะต้องมีการ วรรคคำนิดหนึ่ง 11 บอกความใน 1 บาทไซส์ของพยางค์เห็นไหมครับครูจะคั่นด้วยเส้นสีแดงเอาไว้ วรรคหน้า อย่าเลือนรางจำนวน 5 พาจดจำ นักเรียนพอจะบอกจำนวนคำของครูได้ไหมครับว่าครูแบ่งวรรคคำเท่าไหร่ ถูกต้องครับ2 3 3 3นั่นเอง2คำ3คำนะครับ นี่ก็จะเป็น3 3 2 3และ3 3นั่นเองนะครับเพื่อให้ได้ลงจังหวะที่ไพเราะ นะครับ ต่อไปเรามาอ่านบทถัดไปได้เลยนะครับ6พยางค์ วรรคหลัง ตามแบบตั้งเจ้าลองทำสัมผัส ตามชี้นำ โยงเส้นหมายให้เจ้าดู สุดท้ายของวรรคหนึ่ง สัมผัสตรึงสามนะหนู6 5โยงเป็นคู่ เร่งเรียนรู้สร้างผลงาน เรามาดูกันนะครับว่า ในแต่ละวรรคเนี่ยมีสัมผัสอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่วรรคที่1นะครับ11บอกความในคำสุดท้ายของวรรคที่1คือคำว่าอะไรครับ คำว่าในถูกต้องไหมครับ จะสัมผัสกับ คำที่3ของวรรคที่2ถูกต้องไหมครับก็คือคำว่าไซนั่นเอง นะครับคำสัมผัสเนี่ยเราเรียนไปในเรื่องของคำขวัญแล้วจำได้ไหมครับคำคล้องจองเสียงสระ และเสียงตัวสะกดต้อง เหมือนกันนั่นเองนะครับถ้าใช้แม่เกยก็ต้องเป็นแม่เกยทั้ง2คำนั่นเองนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่2คือคำว่าพยางค์ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีดีกว่านะครับนักเรียนจะได้เห็นชัดขึ้น เป็นสีเหลือง คำว่ายางนะครับ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ก็คือคำว่าราง ใช้สระอะไรครับ สระอาแม่กงคืององูนั่นเอง เห็นไหมครับ อีกสัมผัสหนึ่งคือสัมผัสระหว่างบท นะครับ สัมผัสระหว่างบทคืออะไรก็คือคำสุดท้ายของแต่ละบท จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ฟังอีกครั้งนะครับ สัมผัสระหว่างบท คือคำสุดท้ายของแต่ละบท สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2บทที่1คำสุดท้ายคือคำว่าอะไรครับ คำว่าจำ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2คือคำว่าทำ เห็นไหมครับ เป็นไปตามฉันทลักษณ์หรือกฎเกณฑ์นั่นเองของกาพย์ยานี 11 เรามาเช็คเรื่องจำนวนคำกันดีกว่าครับ วรรคหน้าจะมี 5 วรรคหลังจะมี 6 ลองมานับดูนะครับ 11 บอกความใน รวมกันเป็น 5 พยางค์ถูกต้องไหมครับ วรรคหลัง 1 บาทไซส์ของพยางค์ ก็เป็น 6 เห็นไหมครับ ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ไหมครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับ แบบฝึกหัดเรื่องกาพย์ยานี 11 เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับ ข้อใดมีจำนวนพยางค์เท่ากับวรรคแรกและวรรคที่ 3 ของกาพย์ยานี 11 ถ้านักเรียนจำได้ ครูบอกแล้วใช่ไหมครับว่าวรรคหน้าจะต้องมีกี่คำครับ หน้า 5 หลัง 6 หน้า 5 หลัง 6 หน้า 5 หลัง 6 จำไม่ขึ้นใจเลยนะครับ วรรคหน้ามี 5 คำวรรคหลังจำ 6 คำเรียงนะครับ นักเรียนท่องให้ได้เลยนะครับวรรคหน้ามี 5 คำวรรคหลังจำ 6 คำเรียงนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าข้อใดมีจำนวนพยางค์เท่ากับวรรคแรก เห็นไหมโจทย์ไม่บอกด้วยว่าเป็นวรรคที่ 1 แต่โจทย์ใช้คำว่าวรรคแรกและวรรคที่ 3 เพราะฉะนั้นทั้งวรรคแรกและวรรคที่ 3 ก็คือวรรคหน้านั่นเอง วรรคหน้าจะต้องมี 5 คำวรรคหลังจำ 6 คำเรียงอ่ะวรรคหน้ามี 5 คำวรรคหลังจำ 6 คำเรียงอ่ะวรรคหน้ามี 5 คำวรรคหลังจำ 6 คำเรียงอ่ะท่องให้ขึ้นใจนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้ววรรคไหนที่มีจำนวนพยางค์เท่ากับวรรคแรก และวรรคที่ 3 ของกาพย์ยานี 11 ไปดูกันเลยครับ กอไก่ อ่านว่าอะไรครับ ยามเช้าภูกระดึง นะครับ มีใครเคยไปไหมครับภูกระดึง อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย จังหวัดที่ไปไม่ถึงนะครับ จังหวัดเลยตลอดไม่ตลกใช่ไหมครับ เราไปดูที่ตัวเลือกกันดีกว่านะครับ กอไก่ ยามเช้าภูกระดึง มีกี่พยางค์ลูก ยามเช้าภูกระดึง มีทั้งหมด 5 พยางค์ เราก็ใส่เลขเอาไว้ก่อนนะครับ เรามาเช็คตัวเลือกอื่นๆกันก่อนนะครับ ตัวเลือกขอไข่นะครับ เสน่ห์ซึ้งห้วงหทัย นะครับ ตัวเลือกที่ 3 ขอควาย เมฆหมอก ยั่วหยอกไม้ไหว และตัวเลือกสุดท้ายงองูนะครับ อยากฝันใฝ่ ไปทุกเยี่ยมเยียน นักเรียนลองนับดูสิครับว่ามีกี่พยางค์ ขอไข่มีกี่พยางค์ครับ 6 พยางค์ถูกต้อง คอควายมีกี่พยางค์ครับ เมฆหมอกยั่วหยอกไม้ไหวก็6พยางค์ถูกต้องไหมครับ และสุดท้ายอยากฝันใฝ่ไปทุกเยี่ยมเยียน มีถึง7พยางค์เลย จำได้ไหมครับเมื่อกี้ให้ท่องว่ายังไงวรรคหน้ามี5คำวรรคหลังจำ6คำเรียง ท่องตามครูอีกครั้งนะครับ วรรคหน้ามี5คำวรรคหลังจำ6คำเรียง แปลว่าวรรคแรกและวรรคที่3ต้องมีจำนวนคำทั้งหมด5พยางค์ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้เลยตอบตัวเลือกกอไก่นั่นเองนะครับวงไว้เลยนะครับต่อไปเราไปดูข้อที่2กันนะครับ เป็น กาพย์ยานี 11 แต่เอามาไม่ทั้งบท นักเรียนทราบไหมครับว่าโจทย์ข้อนี้ มีกี่วรรค มีกี่บาท ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมครับว่ามีกี่วรรคมีกี่บาท มีทั้งหมด กี่วรรคลูกมีทั้งหมดกี่วรรค ดอกไม้ที่แสนสวยกลิ่นจุดๆหอมชื่นใจ มีทั้งหมดกี่วรรคลูก2วรรคถูกต้องไหมครับวรรคแรกคือดอกไม้ที่แสนสวยและวรรคที่2ก็คือกลิ่น หอมชื่นใจนั่นเอง แล้วนับเป็นกี่บาทครับ1บาทหรือ2บาทดี ตอบอะไรดีเอ่ย1บาทถูกต้องครับเพราะ1บาทมี2วรรค1บทจึงมีทั้งหมด4วรรคหรือ2บาทนั่นเองนะครับนักเรียนไปทบทวนได้นะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราควรเติมคำใดลงในช่องว่างจึงจะเหมาะสม วรรคแรกพูดถึงเรื่องของดอกไม้ที่แสนสวย นะครับวรรคต่อมาเขาขึ้นด้วยคำว่ากลิ่น แปลว่าคำที่เว้นว่างเอาไว้ จะต้องขยายกลิ่นแน่นอนจะต้องเกี่ยวข้องกับกลิ่น มีอะไรบ้างครับร่ำรวย กลิ่นร่ำรวยเป็นยังไงนะครับนักเรียนทราบไหมครับไม่ทราบครูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถเติมได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะใช้คำผิดความหมายนะครับ ถ้าเอากอไก่ไปเติมเราจะใช้คำผิดความหมายเพราะร่ำรวยเราใช้กับเป็นไงครับฐานะทางการเงินนะครับร่ำรวยยากจน ข้อที่2ขอไข่ ระทวยนะครับกลิ่นระทวย แปลกๆไหมครับ เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวเลือกคอควายนะครับคำว่าสลวยสลวยเนี่ยจะใช้กับเส้นผมครับลักษณะของเส้นผมที่ละเอียดอ่อนนุ่ม ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกลิ่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ก็ตัดทิ้งได้เลย เหลือตัวเลือกสุดท้ายครับงองูคำว่าระรวย นักเรียนจะเลือกอะไรดีครับระหว่างระทวยกับระรวย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกขอไข่หรืององูดีครับ ใครตอบขอไข่ยกมือขึ้น ใครตอบงองูยกมือขึ้น คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้เติมลงไปแล้วเหมาะสมที่สุดก็คือคำว่า ระรวยนั่นเองนะครับ เพราะว่าระรวยเนี่ยแปลว่าแผ่วเบา อ่อน เช่นส่งกลิ่นหอมอ่อนๆส่งกลิ่นหอมระรวยนั่นเอง นะครับ เราก็ลองเติมไปดูนะครับระรวย นักเรียนหาสัมผัสได้ไหมครับของสองวรรคนี้ สวย สัมผัสกับคำว่าอะไรในวรรคที่2ครับ คือคำว่ารวยนั่นเอง เห็นไหมครับถ้าเราทราบสัมผัสของแต่ละวรรคของแต่ละบทเราก็จะสามารถตอบคำถามในแต่ละข้อได้ครับ ต่อไปเราไปดูคำถามข้อสุดท้ายกันครับ คำถามข้อสุดท้าย โจทย์ ให้กาพย์ยานี 11 มาจำนวนกี่บทครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ ว่าจากตัวอย่างเนี่ยมีทั้งหมดกี่บท ใครตอบ1บท ผิดนะครับ จากตัวอย่างที่โจทย์กำหนดเนี่ย เขายกตัวอย่างมาทั้งหมด2บทครับ เรามาอ่านพร้อมกันครับ ประเพณีอีสาน สืบตำนานความยิ่งใหญ่ คืองานบุญบั้งไฟ แสนภูมิใจได้ยนยิน ขอเชิญเยาวชน ทุกๆคนในท้องถิ่น รักษาอย่าให้สิ้น ประเพณีที่ดีงาม โจทย์ต้องการถามอะไรครับจากกาพย์ยานี 11 ที่กำหนด ข้อใดไม่ใช่สัมผัสระหว่างวรรค เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับสัมผัสระหว่างวรรค คำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3เดี๋ยวครูจะขีดเส้นให้ดูนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2ใช่ไหมครับ และคำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นั่นเอง สัมผัส2แห่งนี้เราเรียกว่าสัมผัสระหว่างวรรค แต่เมื่อสักครู่นี้ครูสอนไปมีสัมผัสเพิ่มมาอีก1จุด นักเรียนตอบอะไรดีครับ ระหว่างกอไก่ คำว่าอีสานกับคำว่าตำนาน ขอไข่คำว่ายิ่งใหญ่กับคำว่าบั้งไฟ ขอควายคำว่ายนยินกับคำว่าท้องถิ่น และงองูคำว่าเยาวชนกับคำว่าทุกคน นักเรียนสามารถตัดตัวเลือกไหนได้ครับ จากที่ครูยกตัวอย่างให้ดู นักเรียนสามารถตัดกอไก่กับขอไข่ออกได้ใช่ไหมครับเพราะครูแสดงตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าเป็นสัมผัสระหว่างวรรคแต่โจทย์ เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่นักเรียนอย่าลืมวงกลมคำว่าไม่ใช่ เหลือคอควายกับงองูนักเรียนจะตอบข้อไหนดีครับ คอควายคือคำว่ายนยินกับท้องถิ่น และงองูคือคำว่าชน กับคำว่าคน ตอบข้อ คอควายถูกต้องครับข้อคอควายเราเรียกสัมผัสแบบนี้ว่า สัมผัสระหว่าง บทนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทไม่ใช่สัมผัสระหว่างวรรคนะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูโอ๊ตอยากฝากให้นักเรียนของครูทุกคนไปทบทวนเรื่องกาพย์ยานี 11 ให้แม่นยำนะครับเพื่อคาบหน้าเราจะได้มาเรียนกันในเรื่องการแต่งกาพย์ยานี 11 สำหรับคาบนี้ครูโอ๊ตขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education